บ้านน้อยทุ่มมาฮะลูกนี้บ้านหนองบัวจะสกัดได้ฮะ
อ้าว นั่น ไปแล้วนะโก
เล่เล่
บ้านน้อยบ้านหนองบัวหนองบัวหนองบัวส่งมาลูกนี้ว่ายังไงล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวาเพื่อนรับมารับมารับต่อล็อกหนึ่งล็อกสองว่ายังไงติดน้อยติดน้อยไหมติดน้อยไหมโอ้โหสกัดลูกอะไรลูกอะไรว่ายังไงวะลูกนี้บ้านน้อยบ้านน้อยบ้านน้อยบ้านหนองบัวบ้านหนองบัว
ทำไมเล่ได้ลงมาวะ อันนั้นไม่มีแรงแล้วกู
บ้านหนองบัวส่งมาลูกนี้บ้านน้อยเปิดขึ้นมาติดบ้านน้อยไปหน้าหนองบัวบ้านหนองบัวบ้านหนองบัวสกัดมันไปสกัดมายังไม่ออกยังไม่ออกมองซ้ายมองขวาเฮ้ย
เฮ้ยหลุดเลย
เฮ้ยรถถังรถถังรถถัง
อาชีอยู่
บ้านหนองบัว ล็อกหนึ่งมาหนึ่งส่งไป
โอ้ยไม่มีแรง
ไม่ผ่านบ้านน้อยบ้านน้อยจับได้ลูกนี้
เขาเปลี่ยนกับมันไม่ใช่
มองเพื่อนจะติดไหม
อันนี้ข้างมัน
เปิดขึ้นมาด้วยบ้านหนองบัวฮะระวังหัวนะ
เจอดิ
นี่
เอาขวา
ขอบอลคืนหน่อยครับ
ออน
เก็บบอลให้หน่อย ยังอยู่ กับ
เฮ้ยบัง
นี่
บ้านน้อยทุ่มมาให้เพื่อนลูกนี้ติดไหมส่งมาให้เพื่อนกระชากกันไปมา จะยิงไหมง้างขาอย่างนี้ว่ายังไงโอ้โหสะดุดยาล้ม เบอร์46ล็อกซ้ายล็อกขวาเบอร์3บ้านน้อยว่ายังไงยิงลูกนี้ ประตูถือว่าเหนียวเลยทีเดียวเปิดขึ้นมาลูกนี้
เยี่ยม
แล้วไปนะ
กระโดดไปเอ้ยบ้านหนองบัวรุ่นเดียวโอ้ย
อะไรไปต่อดิ
เฮ้ยยกมืออะไรอาจารย์ <laughs> ไม่มีฟาวนะ บ้านหนองบัวยังได้ฮะ เปิดกันมารุ่นแล้วแต่มันจะบานประตู ปล่อยให้ออก
มันเห็นแล้วเมื่อกี้
แค่เหรอโอ้ ขนาดยกมือ ยังวะ
ถือว่าสูญเสียกันเลยทีเดียวฮะ ตูส่งมาใกล้ๆให้เบอร์24เป็นการทุ่มของบ้านน้อยนะครับ
อย่าสัมภาษณ์
บ้านน้อยทุ่มมาลูกนี้ติดโอ้โหออกฮะบ้านน้อยได้ทุ่มอีกรอบหนึ่ง
ตาตาตา
ลองคุยกับตาดิ
ดัก
อยู่ในหลัง
นี่ฮะโค้ชถือว่าเครียดกว่านักฟุตบอลอีกนะฮะ นี่ฮะบ้านหนองบัวยังได้บอลอยู่ส่งมาให้เพื่อนติดบ้านน้อย
โอ้ไม่มีกลัวนะไม่ไหวอ่ะครู
บ้านหนองบัวส่งขึ้นอีกจะผ่านไหม
ไม่มีใครไปทางนู้นเลยมันไม่ไหวอ่ะนะครู
บ้านน้อยยังได้อยู่เบอร์3เบอร์ 3ส่งมาลูกนี้ให้เบอร์ 3535โดนเบียดนิดหน่อย
เยอะแล้วเปลี่ยนไหมไปไหม
บ้านน้อยถือ
อะไรนะ
ไม่มีใครลองแขวน
ออก
ไปแทนนะนี่ไง
กีตาร์เลย
ยังอยู่ ยังอยู่
อุ้ย
บ้านน้อยยังไปต่อได้ฮะโอ้
อุ้ย
การครับ
ย
อาชีพ
ฟาว
โอ
มันไม่ไขว้
้
มีแพทย์ไหมมีแพทย์ไหมไม่เป็นไรมากมาย
กีตาร์คิว
ลูก สาวใครอีก
แอนตาซินไม่จ่าย
อ่อนเอาแล้วอ่อนเปลี่ยนตาแล้วกู
ครูอาชีพมันไม่ค่อยกีตาร์เลยครับ
เป็นการเปิดเป็นการเตะของ
ตอนที่อยู่นี่บอลอยู่นู่นไหนกีตาร์เข้าคนเดียว
บ้านน้อยนะครับ
ชีไม่ค่อยเลยครับ แล้วไม่วิ่งด้วยครู
สวยอุ้ยอย่าแย่ง
นานหลุดแล้วไม่
สวยสวย
เปิดขึ้นมาลูกนี้ครับ
เช
จะยิงหรือเปล่าจะยิงหรือ
วิ่ง โอ้ย
ไม่มีฟาวล์นะฮะลูกนี้ล้มเองหรือว่ายังไงไม่รู้ ออกฮะได้ทุ่มมา
กูมันเบียดกับ นั่นทำไมกู